สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ่อๆกับช่องนางเอกฟินแลนด์นี่แล้วจ้ามื้อนี้นางก็ได้พาพี่น้องมากินข้าวจ้ากินข้าวกับอ่อมกระดูกหมูกับอัน แหนมแหนมกระดูกอ่อนอ่อนหมูนั่นล่ะจ้าที่นางได้เฮ็ดไว้นั่นล่ะนางก็เลยว่าบ่มีหมูอยากกินอ่อมบัดนี้ก็เลยคิดพ้อว่ามีแหนมหมูอยู่ก็เลยเอา แหนมกระดูกมันนี่ล่ะจ้ะมาอ่อมแล้วก็มีน้ำพริกอันนรกปลาย่างหน่อยนึงจ้ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแจ่วแจ่วส้มที่นางเฮ็ดกินกับหมูอัน หมูสามชั้นนั่นล่ะจ้ะมาจ้ะมากินนำนางค่ะนี่ มันก็แซ่บพี่น้อง อ่อมใส่กับมีอันบักมะระแหน่แล้วก็บักถั่วที่มันอัน เหี่ยวเลยจ้ะมีบักมะระบักถั่วบักเขือผักกะหล่ำผักหอมบัวเฮานี่ล่ะจ้ะอ่อมใส่ผักรวมผักหยังมีก็เก็บใส่เพราะอันบ่ได้ถิ่มผักเหี่ยวเราก็บ่ถิ่มเก็บใส่จ้ะ พี่น้อง อ่อมกินผักกินหญ้ามันไป ต่างว่ากินผัก โอ้ฮ้อนๆอยู่นี่จ้ะพี่น้อง แซ่บๆจ้ะมันส้มเนาะ มันก็เป็นแหนมแล้วบัดนี้เฮามาออมมันก็ แซ่บจ้ะลองลงคอง่ายดีอยู่นางว่า คือแกงหน่อไม้ส้มนี่แหละ อืม มื้อนี้ลบเก้าองศาจ้ะพี่น้อง เริ่มสิมืดแล้ว เดี๋ยวนี้เริ่มมืดแล้ว แซ่บอยู่เด้จ้ะพี่น้อง อืมฮ้อน ถั่วถั่วเหี่ยว มะเขือต้องได้เป่าด้วยจ้ะพี่น้องมันฮ้อนหลาย มาเด้อพี่น้องผู้ใดพาได้กินข้าวกินน้ำมากินข้าวนำนาง เวลาก็ห่างกันหลายกับทางเมืองไทยโทรไปก็ ค่ำแล้ว ลูกหลานเขาบ่อนเขาหยังเบิดแล้วยายก็เข้าบ่นอนแล้ว ก็เลยบ่ได้เว้ากัน เลิกเลิกเรียนมาก็ค่ำเนาะจ้ะพี่น้อง กระดูกหมูเอาไปเฮ็ดวันอัน พลอยกว่ากันอยู่เด้จ้ะพลอยก็เฮาไปทอดไปหยังอยู่ มะระจ้ะ มาลาก็แซ่บมาอ่อมก็ได้ นางกับบ้านเนี่ยเคยเห็นแบบนี้จ้ะพี่น้องเฮ็ดเทื่อแรกคือกันเนี่ย คิดอยากอ่อมนะ หาหมูบ่มียามมีก็บ่อยาก คิดพ้อตั้งแต่แหนมหมูเท่าแล้วนะพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง คือนั่งหิวข้าวก็บ่จัก นั่งกินข้าวมื้อละคาบ กินแล้วก็แล้วมื้ออื่นบ่ได้ค่อยได้กินอีกพี่น้อง กินมื้อนี้ล่ะ เฮ็ดแล้วยามเราลดน้ำหนักแล้วนางซังเวลาน้ำหนักมันนิ่งน่ะจ้ะ นิ่งแล้วมันก็บ่ไปทางใดมันก็เฮ็ดให้เราใจออกจั่งซี้มันต้องให้เราใจเย็นๆมันก็บ่เย็นแล้วเนาะคนอยากลดเนาะ มันก็เลยเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อจ้ะเทื่อนี้ก็สิเริ่มอีกจักสิเป็นจั่งใดอีก เริ่มใหม่ตลอด เริ่มใหม่ได้เสมอเนาะพี่น้อง บ่ถอยบ่ท้อบ่ถอย เริ่มอีกเรา ข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อน อืม อืมพี่น้องนางลืมบอกสู่ฟัง หลังบ้านนางน่ะ นางว่ามันกวางน้อย นางแปลใน Google มันก็เป็นกวางแหละพี่น้อยพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าบ่แม่นกวางว่าซั่นเอ้า นางว่าบ่แม่นกวางให้มันหยังให้ นางแปลนางแปลมันเป็นกวางป่าว่าซั่นพี่น้อง ตัวน้อยๆคืองัวน้อยออกใหม่นี่ล่ะสองตัวย่างมาหลังบ้านน่ะนางถ่ายรูปกับท่าน ซั่วสิหาโทรศัพท์ซั่วสิหาหยังมันย่างมันก็เลยย่างเลยบ้านนางไปทางบ้านพ่อใหญ่บ้านหลังนี่จ้ะย่างนำป่าไปน่ะ นางไปนำถ่ายรูปอยู่ก็บ่เห็นมันเทิงบ่กล้าออกไปแฮงย้านมันแล่นหั้นนะ มาสองตัวพู้นน่ะ บางแลงมันหั้นก็ไก่ป่าหลายเด้พี่น้องไก่ป่าออกมา ออกมาเนี่ยไก่ป่าไก่ฟ้าน่ะ อืมแซ่บพี่น้อง ขนาดนั่งต้มอยู่ด้วยนี่ ต้มให้มันมันโดนๆให้กระดูกมันอ่อนจักหน่อยนะว่าท่าน กินผักหลายๆจ้ะพี่น้อง บักเขือบักมะระ กะหล่ำ กินง่ายๆจ้ะอยู่ผู้เดียว พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วไปเมื่อคืนนี้แล้วก็กลับมาเมื่อคืนนี้ แล้วก็ไปอีกแล้วอยากหาก็ไป นั่งเข้าบ้านมากก็บ่เห็นแล้วดอกแล้วว่าหาก็ไปได้ประมาณสิบห้านาทีนี่แหละซั่นโทรหาแล้วน่ะ อืม เลยบ่เห็นกันท่านเนี่ย อืม แซ่บอยู่เด้อพี่น้องอ่อมกระดูกอ่อน แหนมกระดูกอ่อนเนาะ ส้มๆใช่ล่ะ ใส่เบิดตัวเนาะหน่อยๆนึง ป่าหน้าเอากลับบ้านนะพี่น้องฮอดได้กับพ่อกัน ขนาดนั่งให้บ้านละสิบโตนึงดิเฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงไว้เนาะผู้ใดมาผู้ใดมาหาก็ให้เพิ่นผู้ใดมาหาก็ให้เพิ่น ผู้ละสิบโตยังสิบ่คู่กันอยู่พี่น้องปีหน้านี่สิตักเอาหลายๆนางว่า สิตักหลายๆสิคั่วเอาหลายๆ อ้าวนั่งท่าน แล้วนั่งกัน มันยากน้ำรถน้ำลาเนาะปีนี้ก็มีรถมีลาเจ้าของแล้วก็สิบ่ยากปานใด เบิดจ้ะพี่น้องข้าวเบิดแล้วก็อิ่มพอดี เกือบเบิดพี่น้องออม สดกินผักเล่น ใบมะกรูดได้มาแต่บ้าน มีหลายแดงใส่หลายพี่น้องกำวานลงรถ เบิดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องมากินข้าวกับอ่อมกระดูกอันแหนมแหนมกระดูกอ่อน ฝากพี่น้องคือเก่านะจ้าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์มันนะจ้า สวัสดีจ้า